คิดว่าคนที่เป็น stalker อะยังไงยังไงก็เป็น stalker ตลอดไหม
คือ once you are stalker always stalker อย่างเงี้ยสารคดีชื่อ I am stalker
อ่าฮะ
สารคดีนี้มันเปลี่ยนภาพจำผมไปเหมือนกัน คือแต่ก่อนเรามักจะคิดว่าคนที่เป็น stalker คืออาชญากร จนกระทั่งเราไปดูสารคดีตัวนี้เราได้พบว่า stalker หลาย ๆ คนเขาคือคนป่วยครับ หลายคนเขาเผชิญกับบาดแผล ความรุนแรงในวัยเด็ก แต่ก่อนผมก็มีมุมมองเหมือนกับทุกคนที่คิดว่าอาชญากรหรือฆาตกรต่อเนื่องเขาคือปีศาจ แต่พอเราไปรู้ที่มาที่ไปเราไม่ได้เห็นใจการกระทำของเขานะ แต่หากเราเข้าใจกระบวนการของเขาเราจะรู้ว่าคุณจับ stalker คนหนึ่ง ไปขังคุก ถ้าเขาเป็นคนป่วย หากคุณเอาคนที่เขามีอาการเจ็บป่วย ทางจิต หรือมี mindset ต่อโลกใบนี้ที่บิดเบี้ยวไปขังเฉยๆ แล้วปล่อยเขาออกมา เขาจะกลับมาเป็น stalker เหมือนเดิม ตอนที่ผมไปนำเสนอ ผมจะนำเสนอไม่ใช่แค่มุ่งหวังของการเอา stalker ไปลงโทษ พอเราไม่มีกฎหมาย เราต้องทวงความยุติธรรมด้วยตัวเอง รัฐเรามีทรัพยากรมนุษย์ที่จำกัด และตอนนี้เราบอกว่าเรามีคนน้อยคนน้อยคนน้อย สิ่งที่รัฐกำลังจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นก็คือ คนคนหนึ่งที่พื้นฐานไม่ใช่อาชญากร ไปทำร้ายใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเป็นคนป่วย ถ้าหากเรามีกฎหมายที่มันรัดกุมมากพอที่จะปกป้องคนที่ถูกสะกดรอยติดตาม และไม่หลวมจนกลายเป็นว่ามีคนพารานอยและกล่าวหาคนอื่นมาเนี่ยฉันเห็นคนนี้ทุกวันเลยค่ะ ติดตามฉัน
อืม
เราจะมีพื้นที่ในการที่คนจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เข้ามาช่วยเหลือเขามากขึ้น คนที่ผมรักถูกสะกดรอยติดตามตำรวจก็จะเข้ามา take action ได้ และถ้าหากจับกลุ่มตัว stalker เสร็จปุ๊บเอาไปประเมินเอ้า คุณป่วยนี่ งั้นคุณเข้ากระบวนการบำบัดเยียวยารักษา ไม่ว่าจะด้วยวิธีการพบจิตแพทย์นักจิตบำบัดต่างๆ และเขาก็จะกลับมาในฐานะของประชาชนพลเมืองที่เข้าใจและรู้แล้วว่าอ๋อการกระทำแบบนี้ของเขามันไม่ถูกต้อง